สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินกาแฟนำกันค่ะเนาะ สวนหลังเฮือน อากาศดีค่ะมื้อนี้ แดดกำลังออกอุ่นๆ มีแฮงมีแฮง กาแฟอุ่นๆหอมๆจ้า มาเด้อ ลมพัดเบาๆเนาะค่ะเนาะ สดชื่นขนาดเลย เบิ่งฟังเสียงพี่นกร้องเพลงค่ะ มีความสุขเด้อค่ะ เอ้ยนั่งอยู่นำสวนแฟนเอ้ยทำงานทาสี สงสัยแล้วเราเห็นโยนผ้าออกมาข้างนอก อ่ะจะนั่นน่ะเบิ่งนพันก่อนนะค่ะเด้อ คือเพื่อนๆมีความสุขกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ